ตุนครับสอนวิธีใส่สายรัดกระเป๋าแบบนี้ให้หน่อยครับ สายรัดกระเป๋าปกติไม่ได้ใช้กันโจรนะครับ ที่ผมเคยบอกแค่กันมันอ้าแบบนี้ครับมันถ้าเราใส่แน่นนะมันจะอ้านะครับ ถ้าซิปมันแตกหรือว่าที่เปิดเสียนะครับ ผมลองใช้กระเป๋าตัวอย่างนะครับ อันนี้ของ My Escape ยี่สิบสี่ นิ้ว Bermuda นะครับ อยู่ในตะกร้ามีนะ ส่วนสายรัดกระเป๋าก็อยู่ในตะกร้าเหมือนกันครับ เราจะทะลุทุกอันที่มีรูตั้งแต่มือจับกระเป๋านะครับ คันชักเราทะลุมาเลยนะครับ แล้วมาอยู่ข้างหน้าอีกอันนึงนะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งลอดด้านล่างเข้ากระเป๋าไปนะครับ ไปในแนวตั้งนะครับ เมื่อปลายสายลอดไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็เข้าไปตรงที่จะเป็นทำให้เกิด เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ คือลอดจากด้านหลังเข้ามาด้านหน้านะครับ อ่าดึงเข้ามาอย่างนี้แล้วก็มันดึงเข้ามาก็จะเป็น เก้าสิบ องศาประมาณนี้ครับ เป็นเครื่องหมายบวกนะ จากนั้นเอาปลายสายลอดผ่านมือจับนะครับ ตรงไหนที่เป็นรูลอดผ่านหมดนะครับ จากนั้นอ้อมสายที่เหลือมาอยู่ตรงหัวล็อกนะครับ จากนั้นก็เอาตรงหัวล็อกเนี่ยสวมเข้ากันนะครับ เป็นอันเรียบร้อย จากนั้นจัดสายให้สวยงามนะครับ สายให้ดูสวยงามจากแล้วก็อย่าลืมใส่รหัสล็อกโอเคครับ